อร่อยมาก เออ อร่อยอ่ะ จริง
ขอดูหน่อย
ปกติพี่ยาขายอยู่รัชดาซอย4พระราม9ซอย1สดใหม่ทุกวันพี่แล้วก็น้ำเชื่อมก็เป็นแบบว่าอัญชันลำไย แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมขนุนอะไรเงี้ยพี่เส้นก็ทำจากใบเตย 100% เลยทำจากดอกอัญชัน 100% เลยทำจากบีทรูททำจากแครอทอะไรเงี้ยพี่ทุกอย่างที่เป็นผลไม้ผักผลไม้ที่เป็นสีผมสามารถนำมาทำได้หมดเลย
อะไรบอกหน่อยอะไร
ไม่ ดู
เดี๋ยวก่อนบอกก่อน ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วเป็นไง อร่อยไหม
อร่อย เออ
ใหญ่
โคตรอร่อย
มันกินคล้ายไอติมอ่ะไอติมปั้นอ่ะไอติมปั้น
อร่อยมาก มันใช้อะไรนะ
ทำจาก
มันออร์แกนิก
เป็นใช่พี่ทำจากธรรมชาติ 100%
มันออร์แกนิกพี่เอก
ครับผมขายอยู่ในกรุงเทพนี่แบบว่าชั่วโมงเดียวหมดเกลี้ยงเลยพี่แต่ผมอยู่แถวนี้ก็เลยบอกว่าอยากลองมาขายที่นี่ดูอะไรเงี้ยพี่
โคตรอร่อยเลย มาขายได้เลย
อร่อย
อร่อยมาก ทำไมพี่ยาถึงให้เขาขายรู้ไหม
ครับ
เขาไม่ได้อยากรวย เขาอยากแค่มาอยากขายที่โรงงานเราเพื่อ ให้ทุกคนได้กินของดีและถูกแค่นี้เอง
ของอร่อยใช่ อ่า
คนนี้ผ่านง่าย
ครับผม
อร่อย
ไหนใครอยากลองบ้างครับผม
อร่อย
ให้คนนี้คนนี้
อ่ะพี่ครับผม ของผมนี่แบบไม่อร่อยผมไม่เอาตังค์เลยพี่
อร่อย มันเป็นโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยจริง
ครับผม
อร่อยจริงไหม
อันนี้ผมเอามา test ครับว่า
ไม่เชื่อมีคนไม่เชื่อมีคนไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อต้อง
นะ ไม่เชื่อ ลองเข้าไป
ไหนใครไม่เชื่อครับผม
นี่นี่นี่
นี่ไม่เชื่อละ
อร่อยมาก
กินแล้วติดครับผมน้ำ
อะไรนะมีคนแซวพี่ยาไม่อยากกินดูใจเลย
อันนี้
มีคนแซวครับ FC แซวพี่ยาครับ
มันอร่อย
ชื่อหวานใจลอดช่องเฟรชนะครับผม
พอมันดูดแล้วมันไม่อยากหยุดแต่พี่เอก
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มันอร่อย
เข้าไปไม่เชื่อเข้าไป
มีคนแซว
โอเค
ตอนนี้ มีคนไม่เชื่อเยอะเลย
หมดแล้วครับผม
อร่อยครับอร่อย
ผมมาเป็น tester เฉยๆพี่ครับผม
อร่อย
คนไหนอยากกินมาขายวันไหนนะ
อยากแล้วให้พี่อยากมาขายเสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์มาเลย
มาได้เลยมาได้เลยใช่ไหมพี่
อร่อยมาก เออ อร่อยอ่ะ จริง
ขอดูหน่อย
ปกติพี่ยาขายอยู่รัชดาซอย4พระราม9ซอย1นะครับตึกเจนเลย
อาทิตย์มาเลย
มาเลยนะพี่นะ
เราจะพี่ยาหาที่ให้
โอเคได้เลยพี่คือผมเริ่มเสาร์อาทิตย์หน้าเลยใช่ไหมพี่ โอเคพี่
มาวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์
วันศุกร์หน้าใช่ไหมครับ
วันศุกร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา
อ๋อวันศุกร์ใช่ไหมครับได้
วันศุกร์มาเลยเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา
จัดไปพี่
คนไหนอยากมาโรงงานพี่ญาคนรุมนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาวันที่ วันศุกร์บ่ายโมงตรง มาเลย
งั้นเดี๋ยววันศุกร์ผมมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะพี่นะ
อร่อยมาก
โอเค
มาตั้งแต่เช้าเลยครับ
โอเคได้พี่ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่เพื่อน เดี๋ยวให้ดู
กะทิแบบ
มันต่างจากอย่างอื่นยังไงคะพี่นอกจากเป็นออร์แกนิกแล้ว
หัวกะทิแบบเข้มข้น อ๋อก็คือแบบทำแบบสดใหม่ทุกวันพี่แล้วก็
ค่ะ
น้ำเชื่อมก็เป็นแบบว่าอัญชันลำไย แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมขนุนอะไรเงี้ยพี่เส้นก็ทำจากใบเตย100%เลย
อ๋อ
ทำจากดอกอัญชัน100%เลยทำจากบีทรูททำจากแครอทอะไรเงี้ยพี่ทุกอย่างที่เป็นผลไม้ผักผลไม้ที่เป็นสีผมสามารถนำมาทำได้หมดเลย แล้วก็คือทำที่สำคัญคือเป็นกะทิสดแล้วก็เป็นน้ำเชื่อมสูตรที่ผมคิดใช้เวลาคิดสูตรอยู่2 เดือนที่สูตรน้ำเชื่อม
โอ้
ลองผิดลองถูกมาจนได้อะไรเงี้ยผมเมื่อก่อนผมก็ขายเครื่องมือแพทย์เสร็จแล้วก็แบบลองเอามาทำตรงนี้ดูแล้วบอกว่าเฮ้ยแบบเรากินลอดช่องที่อื่นใช่ไหมครับมันก็แบบใช้สี
อ๋อ
สังเคราะห์
ค่ะ
ใช้สีนู่นสีนี่ผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำไมไม่เอาสีจากธรรมชาติมาใช้ล่ะก็เลยเอามาคิดสูตรกันพี่
อ๋อ อ๋อก็คือ
ก็เลยทำใช่
เป็น
คิดอยู่นาน
ของสีจากธรรมชาติโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
100% เลยพี่ใช่
นี่นะคะ
โอ้ดีนะคะ
ใช่ใช่
แก้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่
ดูดีคะ
นี่อะไร
<laughs> ชื่อหวานใจลอดช่องเฟรชพี่
แล้วก็นี่เห็นไหมน่ารักมากเลย
หวานใจแล้ว
แต่ลอดช่องเป็นลอดช่องใหม่ที่มันยังไม่มีใครครับผม
อ๋อแต่เส้นก็เล็กๆน่าทานมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่เส้นเหนียวนุ่มทำสดใหม่ทุกวันพี่ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะไอ้อะไรบอกหน่อยอะไร
โอ้ยไม่ดู
เดี๋ยวก่อนบอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วเป็นไง
รอเดี๋ยว หยุด
ไม่เชื่อแล้วเป็นไง
อร่อยไหม
อือหือ อือหือ
เดี๋ยว เอาไหม อร่อยไหม
อร่อย เออ